สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เป็นสูตรดังในต่างประเทศนะคะ และแม่นายได้นำมาทดลองใช้และมารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแก่ก่อนวัยที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นผงกาแฟดำนะคะ สามารถใช้เป็นผงกาแฟสำเร็จรูปเป็นกาแฟดำหรือว่าเป็น ทรี in วัน ก็ได้นะคะสำหรับผงกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ และช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายออกไปแล้วหลุดออกไปง่ายขึ้นนะคะ ลดการอักเสบของผิว ลดการเกิดสิว และตัวผงกาแฟเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะสำหรับผงกาแฟจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดหรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้นะคะ เพราะว่าเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ลดการเกิดสิวหรือใครที่แพ้แสงแดดมา และเขาจะช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ เจลว่านหางจระเข้จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นวิตามิน อี หนึ่งแคปซูลนะคะสำหรับวิตามิน อี เขาจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้น จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นของผิว ช่วยลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และเขายังจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะ สำหรับวิตามิน อี เราจะใช้วิตามิน อี ประมาณแค่หนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะ นี้สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้เลยค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ ทาที่ผิวได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมาร์กทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกว่าตัวเนื้อมาร์กจะแห้งนะคะ หลังจากล้างออกจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและยกกระชับขึ้นเลยทันทีเลยนะคะแต่สำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเยอะๆนะคะ แม่นายแนะนำให้ทำเป็นประจำทุกๆวันนะคะ ผิวเราก็จะเริ่มมีความชุ่มชื้น พวกริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาก็จะค่อยๆตื้นและจางลงค่ะคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ